ตอนนี้คุณรู้หรือยังคะว่ามีทหารไว้ทำไม งานของทหารในยามศึกสงครามก็ต้อง ไปรบ เอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงภัย เวลาสงบก็ต้องฝึกหนัก และเวลาเกิดเพศภัยก็ต้องมาช่วยเหลือ คำพูดที่บอกว่ามีทหารไว้ทำไม ฉันอยากจะถามว่า มีพวกคุณที่พูดเงี้ยค่ะไว้ทำไม ตอนนี้นักการเมืองที่พูดหรือพรรคของ วาทกรรมอันเนี้ยค่ะ ได้ลงไปช่วยเหลือประชาชนบ้างไหมคะแม้
หากยังจำกันได้ก่อนหน้านี้โซเชียลได้แชร์คลิปที่นายพิธาเคยออกมาพูดเปล่าๆว่าทหารจะมีไว้ทำไมทุกวันนี้ไม่มีใครเขาเอาทหารไปรบกันแล้วพร้อมจี้ถามว่าทหารมีไว้ทำไมพวกคุณจะไปรบกับใครสมมุติจะมีคนมารุกรานผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วยจนกระทั่งเกิดการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ค่ะก็ทำเอาหลายคนในอัดคลิปย้อนถามนายพิธากันและกับเหตุการณ์น้ำท่วมที่ภาคใต้นะคะโซเชียลต่างแชร์คลิปเจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปช่วยเหลือประชาชนทันทีโดยขณะนี้มีสถานการณ์น้ำท่วมในห้าจังหวัดได้แก่สตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสแต่ภาพที่ในโซเชียลเห็นและแชร์คลิปในขณะนี้ก็คือภาพเจ้าหน้าที่ทหารที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนแม้จะลำบากแค่ไหนก็ไม่เคยบ่นสักคำขอเพียงประชาชนนั้นปลอดภัย ล่าสุดผู้ใช้โซเชียลได้อัดคลิปสุดตื้นตันกับภาพที่ทหารลงไปช่วยเหลือพี่น้องภาคใต้จากเหตุการณ์น้ำท่วมความตอนหนึ่งว่าได้ดูคลิปที่ทหารไปช่วยคนน้ำท่วมทหารรีบกระตือรือร้นเข้าไปช่วยคนที่โดนน้ำท่วมก็รู้สึกซาบซึ้งใจขอบคุณทหารมากทำให้ย้อนนึกถึงคำพูดรู้สึกเจ็บลึกๆข้างในที่ถามว่ามีทหารไว้ทำไมตอนนี้คุณรู้หรือยังคะว่ามีทหารไว้ทำไมงานของทหารในยามศึกสงครามก็ต้องไปรบเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงเวลาสงบก็ต้องฝึกหนักเวลาเกิดเพศภัยก็ต้องมาช่วยเหลือเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะถ้าฉันเป็นภรรยาและเป็นลูกของทหารฉันต้องมีความภาคภูมิใจมากเลยแล้วฉันก็รู้สึกว่าทหารไม่ได้เสียสละเฉพาะตัวเขาครอบครัวเขาก็ต้องเสียสละมากๆ
ได้ดูคลิปที่ทหารไปช่วยคนน้ำท่วมมาค่ะ ทหารรีบกระตือรือร้นเข้าไปช่วยคนที่โดนน้ำท่วมก็รู้สึกซาบซึ้งใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณทหารมาก ทำให้ย้อนนึกไปถึงคำพูดที่ รู้สึกเจ็บลึกๆอยู่ข้างในเลยค่ะที่ถามว่ามีทหารไว้ทำไม ตอนนี้คุณรู้หรือยังคะว่ามีทหารไว้ทำไม คำพูดที่บอกว่ามีทหารไว้ทำไมฉันอยากจะถามว่า มีพวกคุณที่พูดเงี้ยค่ะไว้ทำไมตอนนี้นักการเมืองที่พูดหรือพรรคของ วาทกรรมอันเนี้ยค่ะ ได้ลงไปช่วยเหลือประชาชนบ้างไหมคะแม้ว่าในเขตนั้นเขาจะไม่ได้เลือกคุณแต่ภาษีประชาชนที่จ่ายเงินเดือนพวกคุณนะคะก็มาจากทั่วทุกภาคของประเทศไทยค่ะ